สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขูสุคนนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มาพอกับผมนะครับเซลล์รักจากคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งรถรุ่นL3218SP นะครับเริ่มต้น L3218 L40 L50 จะเว้ารายละเอียดให้ฟังนะครับเนาะ ลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับผมว่าผ่อนจักปีนะครับผ่อนแบบใดนะครับผมตัวนี้ก็คือ L3218 SP นะครับ โปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะครับโปรโมชั่นเดือนสิงหาคม คือเก่าพี่น้องฟรีดาวน์นะครับเนาะ ฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็เอาไปจ่ายงวดก็คือเดือนมกรา ปีหน้าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับผมเนาะ ซื้อปีนี้ไปจ่ายงวดเดือนมกรานะครับสำหรับ L32 นะครับเนาะ งวดก็เดือนมกราฮอดเดือนพฤศจิกานะครับเนาะก็สิจ่ายอยู่ งวดละ 2,000 นะครับ งวดละบัดที่นี่งวดใหญ่เดือนธันวาก็สิจ่ายอยู่ที่ประมาณ 99,000 บาทนะครับเนาะ นะครับสำหรับ L3218 SP นะครับผมแล้วก็อวยมาทางพี่น้อง อวยมาทางนี้ทางนี้ก็จะเป็น L4018 นะครับผมL4018 SP ตัวใหม่ล่าสุดคือกันนะครับผม แต่ว่าสำหรับ L40 นี่สิมีอยู่2รุ่นด้วยกันนะครับผมจะเป็นรุ่น สีส้มลาวาแล้วก็สีส้มธรรมดานะครับเนาะอยู่ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นสีส้มธรรมดา นะครับ สีส้มธรรมดากับสีส้มลาวากับสีส้มลาวาก็สิต่างกันอยู่ 10,000 บาทนะครับผม แต่ว่าการดาวก็คือดาวซ้ำกันนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทพี่น้องเนาะ ดาวเริ่มต้น 5,000 บาทแล้วก็ ผ่อน ก็คือ เริ่มจ่ายงวดก็คือเดือนมกราคือเก่านะครับเนาะซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าคือกันนะครับเนาะสำหรับ L4018 SP ตัวนี่นะครับรถใหม่นะครับเนาะ กะงวดใหญ่ก็สิอยู่เดือนละ 2,000 2,000 2,000 คือกันนะครับงวดใหญ่ก็สิอยู่ที่131,000นะครับ131,000 บาทนะครับผมเดือนธันวานะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือ รถได้อุปกรณ์นี่ก็คือดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะพี่น้องเด้อ ใบมีดดันนาอยากได้ผานหรือว่าอยากได้ลอตเตอรี่อย่างสี่ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ32แรงคือกันนะครับ32แรงฟรีดาวก็สามารถได้อุปกรณ์พร้อมไปเลย3ชิ้นคือกันนะครับเนาะ สำหรับ L40 L32 แล้วก็ย้ำมาทางนี้พี่น้อง ย้ำมาทางนี้ก็จะเป็น L5018SP นะครับL5018SP ตัวนี้ก็เป็นรถใหม่คือกันนะครับ รุ่นใหม่แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเนาะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นยอดนิยมนะครับ ก็คือยอดนิยมเลยๆตอนนี้ก็คือจะเป็นพุ่นละครับตั้งแต่ L32 L40 L50 ก็คือเป็นรุ่นฮิตเลยล่ะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ใส่เงินดาวน์อยู่ที่ 7,000 บาทพี่น้อง ใช้เงินดาวน์วางอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผม แล้วก็ไปจ่ายงวดก็คือเดือนมกราปีหน้าคือกันนะครับเดือนละ 2,000 งวดนี้ก็อยู่ที่ 151,000 บาทนะครับผมสำหรับ L5018SP ตัวนี้นะครับผมเนาะ ก็จะมี 2 รุ่นคือกันนะครับสำหรับ L5018SP นะครับเนาะก็จะเป็นรุ่นสีส้มธรรมดาแล้วก็สีส้มลาวาคือกันนะครับเนาะ สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับเนาะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปย่างเข้าไปเบิ้งเครื่องอัดเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ้งเครื่องอัดเฟืองนำนะครับ คือรถ รุ่น L32 L40 นะครับแล้วก็ L50 นะครับเนาะถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจอยากได้เครื่องอัดเฟืองนะครับอยากได้เครื่องอัดเฟืองนำมึงสิก็สามารถฟรีดาวน์ไปนำได้เลยเด้อพี่น้องเด้อL32 L40 L50 ตามที่ว่าผมแจ้งมาเมื่อกี้นี้นะครับเนาะ สามารถฟรีดาวน์เครื่องอัดเฟืองไปนำได้เลยนะครับ เอาไปร่วมกันจ่ายเลยเทียเดียวก็ได้นะครับเนาะ สมมุติ L32 นะครับL32 ฟรีดาวน์นะครับพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นแล้วก็อยากได้เครื่องอัดเฟืองนำจังสิก็ได้คือกันนะครับเนาะL40 ดาวเริ่มต้น 5,000 บาทแล้วก็อยากได้เครื่องอัดเฟืองนำจังสิ ก็ได้คือกันนะครับพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นแล้วก็เครื่องอัดเฟืองนำนะครับ หรือว่า L50 ดาว 7,000 บาทพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นแล้วก็เอาเครื่องอัดเฟืองนำจังสิก็ได้คือกันนะครับเนาะแต่ว่างวดมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะพี่น้องเด้อนะครับพามาเบิ่งรถรุ่น L32 L40 L50 นะครับผมเป็นรถใหม่นะครับ พร้อมอุปกรณ์ก็คือ เครื่องอัดเฟืองนะครับเนาะเครื่องอัดเฟืองบ้านเฮานี่แหละครับเนาะ เครื่องอัดเฟืองบ้านเฮาก็คือ รายละเอียดตามที่ว่าผมแจ้งเข้าไปเมื่อกี้นี่นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดบ่เข้าใจก็สามารถโทรนะครับโทรหรือว่าแอดไลน์เขามาหาเซลล์รักได้นะครับเนาะ เบอร์โทรบ่ว่าจะเป็นค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าค้นหาด้วย ID ไลน์นะครับ 0610738681 เซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ก็ถ้าว่าอยากพลาดข่าวสารดีๆ จากผมนะครับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับได้มาบอกโปรโมชั่นนะครับมาอัปเดตโปรโมชั่นดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ